เฮ้ย อุ้ย
เย็นชิบหาย
เฮ้ย น้ำตื้นแค่นี้มันจะไปมีปลาได้ยังไง
เจ้าบ่รู้จักหยังซะแล้ว เจ้าเคยได้ยินคำนี้บ่ ปลาตายน้ำตื้น
ไอ้ดิ
อุ้ย โอ้โห มาซะตกใจเลย ไออีเนี่ย ไออีมันตายน้ำตื้น
ไอ้อินตายน้ำตื้น ไอ้อิน
ไอ้อินเป็นหยัง
เออไอ้อินเป็นหยังมึงอะ ไอ้อินตายน้ำตื้น
ฮะ
ตายน้ำตื้น มาพี่แกเห็นแล้ว นี่นี่บักอินตัวนี้บักอินกูขอโทษมึงเด้อ
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส
โอ้ โอ้มากวนกุ้งกวนกอมทะลูกละเออเอาละ ได้ยังกินละลูก
นี่แหละแม่ ลวกผักจำแก้วปลาแดกลวกผักจำแก้วปลาแดก
อ้าวเดี๋ยว มาอินมันบ่ไปหาปูหาปลาสู่ลูกกินติลูกฮะ
โอ้ยก็ไปอยุหันละแม่ แต่ว่าไปนี่บ่ได้ปลามาจากโตที่ไล่คัก
เอา แล้วมันไปทางไหนล่ะลูกตอนนี้
พูนพูนนอนอยู่อูขากล้วยหางอยู่พุ่นน่ะ
ปาดบักกอบมันสบายปันมาใช่ปะ อะบักอิน บักอิน เอา มึงเห็ดหยังอยู่ โอ้ยบักพากมึงเอ้ย มานี่มานี่มานี่ ไม่กูสอด้วย
ยังเลยนี่
มานี่มานี่มานี่ไม่ให้ถามเนี่ย
ของมาป่าในไฟไหม้แท้เลยนี่ฮะ
โอ้ยไม่ไฟไหม้ยังไงนี่วะแนวอย่างแนวกินมึงเฮ็ดสุลูกกูกินลวกพักนี่วะเดี๋ยวมึงไปหาปลาแนวไหนมันคือประมาณฮะ
เอาก็หาตามนองตามห้วยนี่แหล้ว มันบ่ได้เนาะ
เดี๋ยวนะกูจะบอกนะมองที่มันมีป่าหลายๆนะมึงไปหาอยู่คลองนาเยอเด้อ คลองอันหลังเถียงนาตะเคียนน่ะปลาลายคักเฝ้าไปหาเลยจังเลยสิบทันคนอื่นเขาเอาไปกินก่อน
แน่นะ
เออ
ไอ้อิน
แต่ว่า
บอเดี๋ยว เจ้านี่เฝ้าไปเลย
เออ
ไปแล้วนะจึงกลับมากินเขาวแต่ว่าถ้าไปแล้ว เจ้าบ่ได้ปลามาจากโตกะบ่ต้องเมียเฮียน
อืม
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
อ๋อสัน
เดี๋ยว มึงไปใส่
แววแห
เอา
โอ้
กูละว่านะตะเคียนทางพูดสันดอกกูเลยถามซะนะ ไป
ถ้าบ่ได้เลยเจ้าคักละ
เออเสื้อควงกูนี่กูเคยไปซักซุมมาแล้ว
ให้มันได้เด้อ
ใจหมดละมั่วบ่วะ น้ำตื้นๆอยู่สิบ่ได้ มีป่าให้บ่วะ ลองมึงกันนะ ว้าย เฮ้ย อุ้ยเย็นชิบหายเฮ้ย น้ำตื้นอย่างมันมาเย็นแท้เนี่ย เฮ้ย พี่จะได้กล้าลงวะ
เฮ้ย
ฮะ
นี่มือมาท่าอะไรอ่ะ
ท่าอย่างนี้นี่ไม่ได้มาท่าอย่างคนมาหาปลา นี่อย่าง
มึงจะบ้าเปล่าวะมาหาปลา น้ำตื้นแค่นี้มันจะไปมีปลาได้ยังไง
เจ้าบ่รู้จักอย่างซะแล้วเจ้าเคยได้ยินคำนี้บ่ ปลาตายน้ำตื้น นี่แหละน้ำตื้นแบบนี้แหละ
โอ้โหมือนี้พูดไทยใจดากูว่ะ มึงรู้เปล่าไอ้น้องชายกูเนี่ยก็ตายน้ำตื้นเหมือนกัน
น้องชายเจ้าตายน้ำตื้น
เออโอ้ยเบาๆหน่อยสิ
แล้ว
กูก็ได้ยินหรอ
เจ้ามาเล่าให้ค่อยฟังอย่าง
ก็เนี่ยที่กูมาหามึงเนี่ยกูจะมาปรึกษามึงนี่แหละ ว่าจะมีวิธีแก้ยังไง
มาปรึกษาค่อย
เออ
ถ้าแม่นเจ้ามาปรึกษาค่อย แล้วค่อยสิไปปรึกษาไผสนา โอ้ย ค่อยก็ ตายน้ำตื้นคือกันนั่นแหละ เมียค่อยอ่ะสิทิ่มค่อยไปหาผัวใหม่แล้วนี่ด่าเศร้าด่าแรงย้อนตายน้ำตื้นนี่แล้ว
มึงก็ตายน้ำตื้นเหมือนกัน
เออ หมอดังเนี่ย
เออกูลืมตัว โอ้แต่ เดี๋ยวเวลากูชื่อหายว่ะกูมาปรึกษาพี่คนเนี่ย
เอา มาถามแค่นี้กลับไปเลย โอ้ ย จังไดวะ
ไอ้ที่
อุ้ย โอ้โหมาสตกใจเลย
ไอ้ที่เป็นอย่างอ่ะ ไม่เฮ็ดนั่งหน้าเสาจังสิ
เออ คืออย่างนี้นะ คือพี่เนี่ย เออไม่ใช่พี่ คือไออีเนี่ย ไออีมันตายน้ำตื้น
ไออินตายน้ำตื้น ไอ บริการแล้ว
นี่เอาจะรีบไปไหนอ่ะ โอ้ อะไรกันวะจะตกใจอะไรวะ ก็แค่ไออีตายน้ำตื้น ขนาดพี่เนี่ยตายน้ำตื้นพี่ไม่กล้าคุยกับใครเลย มีใครได้ยินเปล่าวะ
โอ้ยลูกล่ะ แนวอยากแนวกินกับสีเบิดละปันใดไปอีมันสิมาวะโมเมนต์มันเอาน้ำตายแล้วบอกบัดนี้
เนี่ย เจ้าไม่ต้องไปยามเล่าดอก คนสัวๆจังไออินน่ะตายยาก
เออที่แม่นคือความลูกวาอยู่ดอก เรามาเอา อย่างวะ โอ้ยอย่างมึง
ไออินไออินเป็นหยัง
เออไออินเป็นหยังมึงวะ
ไออินตายน้ำตื้นฮะตายน้ำตื้น ไออินตาย ไออินตาย ไออินตาย
คอยว่าสมมุติเจ้าอะ ไปเบิ่งไออินอยู่ในห้องน้ำเถอะ
ไออินตายแล้วแม่ไออินของหนูแล้วถิ่มหนูแล้วแม่
เดี๋ยวลูกหลาน มันมาถิ่มมึงดอกไปเบิ่งมันลูกหลาน
ไปแม่
ไปเขา ไปเขา โอ๊ยคนทิ้งนะ น้อยกลัวมันน้อย บอกนั่นแหละบอกนั่นแหละเฮ้ยเด็กลูกหลานมาพี่แกเห็นแล้วนี่บักอินตัวนี้บักอินกูขอโทษมึงเด้อที่กูใส่มึงมาหาป่าจังซี่กูขึ้นมาโตสิตายหน้าอนาถไรญาติขาดมีจังซี่บักอิน
ไออินเจ้าก็ไปดีซะเด้อคอยอะสัญญาว่าคอยอะสิหาผัวใหม่แทนเจ้า แล้วกะหาคนที่เฮ็ดการบ้านเก่งๆน้องไส้แข็งแรง แล้วกลับมาลงปากเอาคือเจ้า
แต่อีตอนนั้นลูก
แตกอยู่เลยเนี่ยฮะ พากันหลัง เอ้าที่ว่ากู เปียกน้ำเบิด
เอาไออิน
ลมพัดมั้งนี่
ไออิน
ฮะ
เจ้าบริตายน้ำตื้นติ
โว้ยไปสิมาตายน้ำตื้นน้ำเพียงหัวเข่านี่แหละเสียได้อ้ายตายผมมีทางดอก
เอ็ม กะไอทีอ่ะไอทีบอกเลยว่า ไออินน่ะตายน้ำตื้น
ใช่ พี่เป็นคนพูดเอง แต่ที่บอกว่าไออีตายน้ำตื้นเนี่ยหมายถึงไอ้น้องชายของไออี
เอานี่ไออิน เจ้าไปเอาเรื่องบนเตียงนี่ไปไหวคนอื่นฟังหมดเลยติ
เดี๋ยวไม่มาอินไม่ได้ว่าผู้เดียวเด้วังยานี่มึงกับว่าคือกัน
อ้าว
โอ้
โอ้ย นึกว่าเรื่องอีหยังที่แท้ น้องซ้ายกระต่ายน้ำตื้น เขาต้องมีโตซอย
ซอยอย่างวะ
DBMP ดับเบิ้ลแม็กพัดซอยให้น้องซ้ายที่ตายน้ำตื้นกลับมาฟื้นโตอีกเทื่อของดีไส้ดีบอกต่อ
คืออย่างนี้พี่จ๋า พี่ขอเอาลองไปใช้หน่อยได้ไหม
เจ้าสิไปใส่กับผู้ใดเมียเจ้าก็บ่มี
ใช้กับใครเหรอ
พี่จ๋าใส่กับข่อยก็ได้จ้า
เฮ้ย
สนับสนุนโดย DBMP ดับเบิ้ลแม็กซ์พลัส สนใจสั่งซื้อโทรเลย 085-429-7111